พ่อผมเลย
เนี่ยอาการอะไรครับ
เป็นหลวมครับ
เป็นหลวมครับดูการย้ำปิ้นนะครับ สุดยอดครับ เทพ
ช่างขั้นเทพ
วันนี้เรามา
ต้องได้สิบห้าโมง
ทำอะไรป๋า ป๋าถอดเลยป๋าถอดเลย
ต้นเลย
ไฟไม่เข้า
ไปไม่เข้า อ่าพี่รัตพี่รัตพี่รัตอาการอะไรครับพี่รัต
อาการ สีเลอะครับ สีเลอะหน้าจอ
สีเลอะ ตอนนี้ตอนนี้ทำอะไรครับถอดครับ
กำลังวัดดีเกาซิ่งอยู่ครับ
เดี๋ยวก็ซิ่งครับ
ตัวอย่างนี้ครับ
เอาครับพี่รัต
ดีเกาซิ่งครับ
ครับครับ ดูการย้ำปิ้นครับฝีมือครับ มือต้องนิ่งครับ นี่ครับ ย้ำ หมดเลยใช่ไหมครับ
ย้ำไม่หมดครับ ย้ำเป็นบางส่วนครับ
ครับครับ